สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆนะคะ ใช้วัตถุดิบแค่สองอย่างค่ะ ก็คือพริกหยวกยัดไส้หมูสับย่างนะคะ เราจะใช้พริกหยวกค่ะ หรือใช้พริกหนุ่มก็ได้นะคะ หรือว่าทางเหนือเขาเรียกว่าพริกยำนะคะ ที่ใช้ทำน้ำพริกหนุ่ม พริกหยวกเนี่ยจะสั้นๆอ้วนๆป้อมๆนะคะ พริกยำเนี่ยจะยาวๆรีๆอย่างนี้นะคะ ทุกอย่างควักเมล็ดออกค่ะ แล้วก็ผ่ากลางนะคะ แล้วเราจะนำหมูสับมายัดไส้แล้วก็นำไปย่างกันค่ะ ยัดไส้เสร็จแล้วค่ะ แสบมือพอสมควรนะ แสดงว่าพริกเผ็ดอยู่ พริกตัวพริกที่ทำพริกหนุ่มอะค่ะ มีความร้อนมือแต่พริกหยวกจะไม่ค่อยเผ็ดเนาะ เดี๋ยวเราจะนำไปย่างกันนะคะ ตั้งกระทะย่างให้ร้อนนะคะ ถ้าใครไม่มีกระทะย่างจะย่าง แอว่าถ้าย่างเตาถ่านเนี่ยจะแบบหอมมาก แล้วเราก็เอาน้อง พริกที่เรา ยัดไส้หมูสับไว้แล้วลงไปเลยค่ะ ฟังเสียงซู่ซ่าของพริกสิคะ น้องพริกยัดไส้หมูสับค่ะ แล้วเราก็จะพลิกเข้าไปพลิกขึ้นมานะคะ หอมมาก เสร็จแล้วค่ะ พริกหยวกนะคะ หรือพริกยำค่ะ ยัดไส้หมูสับนะคะ ย่างค่ะ หอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยนะคะ อันนี้เนี่ย คือพริกเนี่ย ถ้าใช้พริกหยวกก็จะเผ็ดน้อยหน่อยนะคะ พริกหยวกคือตัวนี้ อ้วนๆป้อมๆนะคะ ถ้าใช้พริกยำยาวๆรีๆก็จะเผ็ดเยอะหน่อยนะคะ ลองทำดูกันนะคะ ง่ายๆค่ะ